อยากรู้อีกวะ อยากรู้อีกวะ ลายเซ็นกูตัวไหนวะ ที่กูทิ้งบอมนิวเคลียร์ได้ นิวเคลียร์ล้างโลก ฮิโรชิมานางาซากิตัวไหนวะ วันนี้ยังไม่ง่วง ขอ พูดติด นิดนึงนะ พอดีกูจะปะ ตัวไหนไม่รู้ นะ เซ็นเพื่อที่จะทิ้งบอมอาวุธนิวเคลียร์ นะ เคยเห็นอะไรไหม ฮะ ถ้าประเทศญี่ปุ่นไม่ใช้หนี้กูนะ ตอนที่กูเล่นได้นะ 1-2ไม่พอนะ นายบันคีมูน กูขอคุยหน่อยเว้ย กูไม่คุย กูจะคุยทำไม นายบันคีมูนนะกูไม่คุยกูจะคุยทำไม ตอนนั้นกูยังไม่ได้ซื้อนะ กูยังไม่ได้ซื้อตอนนี้กูซื้อแล้ว ลายเซ็นกูจะเด้งขึ้นมาแล้วแล้วมึงจะได้ดูนะ กูจะเอาอาวุธนิวเคลียร์ ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะหนูนะ ทิ้งบอมแม่งเมื่อไหร่ก็ได้ ประเทศญี่ปุ่นนะ ไม่ได้กลัวเพราะกูได้มา